บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับผม อยู่กับแม่ครัวปู่ 40 แม่สินท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้แม่สินเพิ่นว่านะครับ เลขมีที่มาชุด 3 ตัวจากพิษณุโลกมาแล้วเนาะพี่น้อง เข้าแล้วเดินดีเลยเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมา 2 ตัวนะครับ เลขวิ่งกับแม่น วิ่ง 1 จับคู่ 2 1 นะครับ ชุด 3 ตัวเพิ่นให้มา ชุด 3 ตัวให้มา 921 เนาะ เอาสวัสดีแม่สินก่อนครับ
ค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีเอฟซี
สวัสดีค่ะแม่
เอาท่านผู้ชม นี่เบิ่งงวดที่ผ่านมานำกัน นี่ครับ จากพิษณุโลก 21 นะครับ มา 12 นะครับ เลขวิ่งแม่สินกับแม่นนะครับผม
21 ออก 12
ออก 12 พ่อ
เลขติดนี่มา 6 กับ 8 แต่ว่าเขาบ่ได้ 2 กับ 4 มาใส่เนาะ เพราะว่าตัด 2 ออกได้ตัวนี้เนาะ ที่จริงแล้วมันมา 1 2 3 แต่ตัด
ครับ
2
เอานี่ชุด 3 ตัวพี่น้อง เดี๋ยวนะครับเด้อ เอาเดี๋ยวปิดพัดลมจะเข้ากันครับ เอาท่านผู้ชม นี่ ชุด 3 ตัวนะครับ 3 ตัวเกือบแตก 3 ตัว โอ้ บ่จับหลักร้อยใส่ คันเอาหลักร้อยปูใส่นี่แตก 3 ตัวเลยนี่ หลักร้อยปูมี 8 ครับ 921 นะแม่สินเนาะ รางวัลใกล้เคียงไปท่านผู้ชม
ของแม่สินได้รางวัลใกล้เคียงอยู่ 811
811
สองใบ ผิดเลขหน้าแม่
ผิดเลขหน้า
สองตัว ของเขา 320
เหยียบได้แจกเงินอัน
เหยียบได้แจกเงินกีบ
เทียนเนาะ
แต่ว่าสิได้แจกอยู่เด้ คิดว่า
บุญในไอ้นี่เฮาบ่ ทอดเทียน
แม่น
เอาบ่เปิดพัดลมกับฮ้อนเอาท่านผู้ชม
เอาบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เดี๋ยว
เพราะว่าเฮาสิคลิปแล้ว
นะครับเนาะ แม่สินเพิ่นฮ้อนพี่น้อง มันอบอ้าวไหม บรรยากาศในงวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ เลขมีที่มาจากพิษณุโลกนะครับ สองตัวเพิ่นกับ 2112 นะครับ สามตัวเพิ่นกับ 921 นะครับ งวดนี้ โอ้ จาก กทม. เนาะ เพิ่นให้มาเม็ดเดียว ถ้าเป็น 21 นี่เนาะ งวดนี้ได้มาแล้ว
ยัง กทม. ยัง
กทม. ยัง
แม่น
แต่ว่าชุดสามตัว
ของพิษโลก
ชุดสองตัวเพิ่นให้มาเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ชุดสองตัวนี่ ที่บ่าวเฒ่าลงต่องวดเพิ่นให้วิ่งบนล่าง 5 กับ 7 นะครับผม
แม่น
5 5 6 5 7 5 2
แม่น
7 7 6 7 8 7 3 7 9 กลับตัวด้วยนะครับผม แต่ว่าเพิ่นเน้นให้นี่ 76 78 56 ท่านผู้ชม
งวดนี้เพิ่นมีเลขล่างมาฝากนำสามคู่
เอา มันคือจะคนละชุดกันบ่
แม่น เพิ่นมานำชุดสามตัว
ชุดสามตัวบ่เอาท่านผู้ชม
แม่น
เดี๋ยวบ่าวเฒ่า
เฮาเปิดฟังในชุดสามตัว
ขอเปิดพัดลมก่อนนะครับ
เอาอีกแล้ว
แม่สินมันฮ้อนท่านผู้ชม
ฮ้อนเดี๋ยวหนาวอยู่
เพิ่นฮ้อน เปิดพัดลม
ไฟเป็นสละ
แม่นค่ะแม่น คนมีไฟอยู่แต่แม่สินว่า
ไอ้สามคู่นี่เป็นล่างอย่างเดียวติเพิ่นว่า
แม่น
อ๋อ เพิ่นว่าเป็นล่างอย่างเดียว โอ้ ทั้งพุ่นได้ตัวใดเนาะ คืออยู่กับลอตเตอรี่ทั้งพุ่น
กำลังเล็งอยู่
กำลังเล็ง
เห็นเล็งแต่โดนแล้ว
เอาชุดสามตัวนะครับเนาะ
ตัวใดล่ะแม่
ชุดสามตัว
โอ้ 7109
อันเลขหลักร้อยปู่ตัวใด
งวดนี้ปู่ท่านได้ให้ ท่านได้ได้
ค่ะ
ชุด 3 ตัว เอาเพิ่นได้มาตัวใดครับ
056
056 ครับ
075 โอ้ 057
057 ครับ ครับ
479
479
452
452 ครับ
473
473
756
756 แปดหางคือเก่า
แม่น
นะครับ แล้วเพิ่นได้ล่างมาอย่างเดียวบ่
แม่น เพิ่นฝากให้เอฟซีแนม
ชุดล่างอย่างเดียว
แม่น สามคู่
สามคู่
20 21 28
20 21 เอา 28 เอา 21 ที่จะมาล่าง
อันนี้มันเป็นของพิษโลกเด้อค่ะเด้อ หวยทั้งเบิดนี่เป็นของพิษโลก
ของพิษณุโลก
ค่ะ
ครับ ชุด 3 ตัวจากพิษณุโลกนะครับผม
ค่ะ เพิ่นมีล่างมาให้แนมนำ
แต่ว่าชุดที่เพิ่นให้ต่องวดเป็นบนล่าง
แม่น
แต่ว่าถ้าผู้ใดมักล่างอย่างเดียวคือนี่
แม่น อันนี้ 90 เปอร์เซ็นต์ของบน
ครับ
ที่ให้มาชุดแรก
เพิ่นเน้นตัวใดล่ะชุด 3 ตัวแม่สิน
056
056 ชุดเน้น
057
057
076
076 หลักร้อยเพิ่นมี 0 มี 4 มี 7 เนาะ
756
756 อีกตัว เอา นี่ครับ ชุด 3 ตัว
แม่น
นะครับ จากพิษณุโลกท่านผู้ชม
แม่น
เดี๋ยวเอาของเก่ามาเทียบให้เบิ่งนำ เดี๋ยวบ่าวเฒ่านั่งบังพัดลมก่อนท่านผู้ชม ลมมันพัด นั่งบังพัดลมก่อน
สามตัว
เอา นี่พี่น้อง
มันกระดาษผู้ใดมัน
กระดาษเปล่า
งวดที่ผ่านมา พัดลมปลิวในได้อพี่น้องได้ขอโทษขออภัยนะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับ หลุดอยู่แล้วครับผม แต่ว่าใกล้เคียง
นั่นก่อน
921 นะครับผม เอา งวดนี้พี่น้องแคปหน้าจอเอา แต่ว่าเพิ่นมีชุด อันนี้ชุดล่างอย่างเดียวมาให้ด้วย
ให้แนม ให้แนม
ให้แนม
บ่ทันซื้อก็บ่เป็นหยัง คือเอฟซีเพิ่น
เบิ่งไว้ก่อน
จัดไป
ให้เบิ่งไว้ก่อนพี่น้อง ชุดล่างงวดนี้
ถ้าถืกใจก็จัดไป
ครับ นะครับ อันนี้งวดเก่า แม่น เดี๋ยวให้เบิ่งชุด 2 ตัวที่เพิ่นให้ต่องวดนะครับ ชุด 2 ตัวนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ชุด 2 ตัวเพิ่น ชุดนี้เป็นชุดบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าล่าง
แต่ว่า 90 เปอร์เซ็นต์คือมาบน
มาบนคือชุดเนี้ย
ค่ะ
จะเป็นเน้นบนแล้วครับ
ค่ะ
ชุดนี้จะเป็นเน้นบนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าล่างขึ้นนี่
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าเพิ่นให้กันล่างไว้ซื้อชุด 2 ตัวชุดนี้ ชุด 3 ตัวก็จะเป็นชุดนี้นะครับ จากพิษณุโลก
แม่น
นะครับ ก็อยู่ใน 56 57 52 76
งวดที่แล้วก็เข้าอยู่ 76 21 ตัวกลับเนาะ
78 73 นะครับ 79 ชุดล่างนี่เพิ่นว่าถ้าบ่มักกะแนมเบิ่งก่อน
แม่น
นะครับเนาะ ล่างอย่างเดียว
ถ้าถืกใจก็จัดไป
ถ้าวิ่งงวดนี้เพิ่นว่าวิ่ง 5 กับ 7 ครับ แต่ว่าเน้นบนชุดนี้นะครับ เพราะว่าชุดบนเห็นบ่ครับ สามตัวเพิ่นจับใส่ชุดบน
ค่ะ
นะครับ ล่างคือชุดนี้นะครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ ฝันบ่ มักตัวใดแม่สินงวดนี้
โอ้ย แม่สินก็มักคือมัก 6 กับ 7 นี่ล่ะ
ถ้าเลขวิ่งแม่สินตัวใด เลขวิ่งแม่สินงวดนี้
มัก 6 กับ 7 เดี๋ยวบ่ต้องถาม
จังรอดนะเนาะ เอาถ่ายจังนั่น
ถ้าเอามื้อ
เนาะ
รอบมิดไนท์ซะ
รอบมิดไนท์ซะของแม่สินเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
รอบแม่สินฟันเพิ่นว่ารอเอามิดไนท์
ค่ะ รอบท้ายสุด
มีรอบมิดไนท์พร้อมท่านผู้ชม
คืองวดที่แล้วนั่นล่ะ
เออ
มา 1 กับ 8 เนาะ
เอาบาทนี่
แต่ว่าเฮาจัดไปหลัก 10 กับหลักร้อย
ครับ ท่านผู้ชมบาทนี่
น่ะ มันจะมาหลักหน่วย คันหลักหน่วยคือเฮามีเฮเนาะ
เก็บตัวนี้ เอาแม่เนาะ
คันมาหลักหน่วยนี่คือเฮามีเฮ
ครับผม ลอตเตอรี่เพิ่นก็มาแล้วพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ บัดนี้เด้อท่านผู้ชม กินข้าวนำกัน
มากินข้าวเด้อ
กินข้าวนำแม่สิน กินข้าวนำพ่อศักดิ์ กินข้าวนี่แหละครับ มา มาท่านผู้ชม
หลายอย่าง
ค่ะแม่สินขอบคุณค่ะ
หลายอย่าง
ค่ะ
<laughs> มาแม่ค่ะ มา เดี๋ยวเบิ่งลอตเตอรี่เพิ่นมีตัวใด
มาแม่ มาดู ไปยัง
ท่านผู้ชม เบิ่งลอตเตอรี่ เอา
แม่สินก็จะเบิ่ง
เบิ่งตัวใด
เอาพัดไปยังมาทำไม
มาแม่พ่อ
เอ้า อันเลขหลวงพี่ลึกลับนี่มันเข้าอยู่เด้
เข้าตลอดเด้ สามงวดเลยดิแม่สิน ถ้าจับเลขเล่าวนน่ะ
แม่น
เบิ่งดีๆ เข้ามาสามงวดแล้ว
คันวนนี่สิได้อยู่ดีเนาะ งวดที่แล้วของเราเนาะ
โอ้ย วน
อันนี้มันติด 8 อยู่นี่นี่ของเรานี่ ล่างนี่
ครับ
เฮาก็สิบ่เล่นใส่ 82 บ่
คือว่า 8 เขาตัดนี่
ไม่ใช่ล่าง
เอาเบิ่งลอตเตอรี่กันท่านผู้ชม
เอ้า นี่เฮ็ดให้เบิ่งอยู่นี่
แต่ว่า 59 สั่งไว้แล้ว 59 มักของปู่อยู่
59 เลย
เดี๋ยวไอ้นี่ นี่จะเอาเดี๋ยวใดว่าศูนย์ เลข
ศูนย์ตัวใดใหม่
เอานี่ 905 599 โอ้ มันหลายโพดเนี่ย
พี่เด้ ตัวบ่ ตัวบ่อันนั้น
599 905 โอ้ เก้ามันหลายโพด นี่ก็ได้ 650 เอาคือมี โอ้ย เพิ่นมีหน่อยท่านผู้ชม เอา นี่ครับ ปาดมักอยู่ชุดนี่ท่านผู้ชม
05 บ่
59 ก็งามเนี่ย ของเราก็เหลือ 095 เอา นะครับเนาะ เอามาท่านผู้ชมมากินข้าวนำพ่อศักดิ์นะครับ จังเบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับ กินข้าวนำกันบาดนี่นะครับ ปลาทอดพี่ท่านผู้ชม ครับ พอไปกินข้าวนำกัน มา มาแม่ค้ามา กินข้าวก่อน
กินข้าวมาก่อน
มา มา เข้ามาครับ
ขันมา
เอาอันนี้
ขัน เอาตาอ้วนมาพอดีมา
อ้วนมา อ้วน
ตาอ้วนมา
มา มา ครับผม ท่านผู้ชม กินข้าวนำกันนะครับเนาะ ตำแตง ทอดปลา ยำ ต้มจืด
แม่น้ำ แม่ของแม่น้ำ
มาแม่ค้ามา ครับผม
เมื่อไหร่เลย ขาคอไก่ก็มี เอาไว้เครื่องขาคอไก่
โอ้ย จัก
เอาไว้ เอาไว้ มีอยู่พ่อ มีอยู่พ่อ ไว้ทั้งผุนละ เอาพ่อ ไว้ทั้งผุนละใกล้ๆ เอาพ่อ
ขาคอไก่มันตะบ้านใด
เออ
ปลาเนี่ยนี่
เออ ขาคอไก่
ขาคอไก่ตัว เออ เบิ่งจังใด
เบิ่งจังใด
ขาคอไก่ มันบ่แม่นนี่พ่อ มันปลา
ปลา ปลาขาคอปลา
เอามาค่ะ คุณบ่มากิน
เอาท่านผู้ชมนะครับ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านนะครับเนาะ
ขาคอไก่
ครับ เอากินข้าวมากินข้าวนำแม่สิน
คอไก่มันถึงยาวๆตัว
สวัสดีครับ